สวัสดีค่ะ วันนี้ประหยัดมา อ่าทำบุญ ที่วัดบ้าน ค้อนะคะ โรงทานนะคะโรงทานเพียบเลยค่ะ ผู้คน โรงทานเพียบเลยนะคะโรงทาน อันนี้คือโรงทาน อ่าขนมจีนส้มตำนะคะ โรงทานขนมจีนส้มตำค่ะ โรงทานขนมจีนส้มตำนะคะ สาธุขอให้เจริญเจริญค่ะ นี้ขนม
ค่ะ สลัดแก้วก็อร่อยนะคะ
อันนี้ก็ ข้าวกล่องเหรอคะ เอาสักกล่องก่อน ข้าวกล่องใช่ไหมคะ
เอาหวานยาย